Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.
สวัสดีครับผมและนี่คือรายการฝ่านรก Rank Commander ต่อจาก อี พี ที่แล้ว อี พี ที่แล้วนี่น่าจะทำ How to เล่นยังไงไม่ให้เสียเสียดาวนะครับ เจอตาแรกก็ออกไปสอง ตาที่สองออกไปหนึ่งคือไม่ได้ออกมาไม่น่าจะออกผมก็จำไม่ได้ เล่นไปเล่นมาดาวอยู่ที่เดิมเฉย เล่นเพื่อสุขภาพจริงๆเลยเนี่ย ไปกันเลยดีกว่า ใจผมอยากจะมีทีมเหมือนกันนะที่ว่าจะขึ้นไป rank Con แต่ว่าอันนี้ผมกะว่าจะลองโซโล่ซับจนกว่าจะขึ้น Con ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นการฝึกฝีมือไปในตัวด้วยแต่ผมก็ถ้าสมมติว่ามีในภายภาคหน้าก็อยากจะแบบว่าเล่นกับคนดูบ้างอะไรบ้างอย่างนี้บ้าง แต่เผื่อมีคนอยากเล่นด้วยนะนี่พยายามจะไม่เกรียนนะจะพยายามเล่นดีๆแล้วถ้าไม่มีคนออกอีกนะนี่ผมจะพยายามเล่นตัวที่เล่นไม่เป็นนะเฮ้ยพยายามจะไม่เล่นตัวที่เล่นไม่เป็น
What?
พยายามจะเล่นดีๆนะถึงจะออกมาไม่ดีก็ช่างเถอะ
เป็นเหี้ยอะไรของมึงอะ
พยายามจะเล่นยังไงได้ไม่ให้ทีมบ่นนะช่องผมก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรแนะนำมากครับเพราะว่าพวกช่องเทพๆนี่เขาเยอะเหมือนกัน ผมยังศึกษาจากช่องอื่นเขาอยู่เลย <laughs> เพราะว่ารู้สภาพตัวเองดีว่าไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคนเรามันพัฒนากันได้ครับ ซึ่งไม่รู้วันไหนก็ได้
มึงพูดทำไมอ่ะพี่
พยายามเล่นยังไงก็ได้ไม่ให้ทีมด่าก็พอละ ผักสองผักสองผักสอง ผักสอง ผักสองสวย ผักสอง โอ้เพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วท่านแน่สวย โอ้เติมสวย นิดเดียวเอง เจอฟิลเดอร์ซันไปแล้วโอ้ย พูดไม่ทันขาดคำ
กูตกใจที่ว่าพุทธปุ๊บมาปั๊บเฮ้ยนี่กูอยู่ไหนเนี่ย ในนิทานเหรอ
เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องไปอ่ะ เฮ้ย
สวัสดีครับ
อูคอง อูคองเพื่อนเออไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จ้าจ้าจ้าใจเย็นใจเย็นอูคองมันน่าจะอยู่
โอ้โห เป็นไง เฮ้ย ปากสั่นเลย
อืม อืม <laughs> อีลิงเฮียนหนักมาก เฮ้ย ใส่มั่งใส่มึง มึงอะ มึงอะอะไร อย่าลม อย่าลม เฮ้ยเหี้ยได้ไง ไม่มีจับ
โอ้โอ้โอ้ไปแล้วเด้อ
เออ เออ แม่งเอ้ยเดาผิดทาง กาลี สวย ไปไหนแล้ว นี่ไง ไปไหน ตามหน่อยสวย ลิงก็ เฮ้ย โอ้โอ้ขอโทษขอโทษ ความก่อน ความก่อนดิความก่อนดิเพื่อน สวยสวย ไม่ต้องอย่างนั้น ดิความก่อน นี่ก่อนเทรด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 ฉันเองฉันเองเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังจะไหม
ชิโอ้ย
เอ้ย ลึกไปหน่อยไม่ดูเพื่อน เอาดิเอาไง สวย ต่อ ไม่ไรอ่ะ เอากาลี กาลีหลุดคือหลุดคือเหรอเฮ้ยช่วยหน่อยเพื่อน ช่วยหน่อย อืมทีม น่าจะตามเพื่อนเอ้ย คนเราเยอะกว่าเมื่อกี้ซับมันก็ไม่มีเราอยู่ตั้งห้าคนยังไม่เข้ามากันนี่แหละนะโซโล่ โซโล่แบบไม่พูดไม่จา
นี่คือเงา
อ้าว บันไลละ เนี่ย โอ้ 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 เข้ามาก็จบแล้วตูเลน กู โอ้ มาถึงยืนจ่อขนาดนั้นแล้ว skill ก็มี อันนี้ก็พิมพ์มั่วตัวเลยทีนี้ โอ้ยตูเลนเอ้ย อุตส่าห์ตั้งใจเล่นแล้วนะ นั่นไง ไม่เล่นนานขนาดนั้น เฮ้ย ไม่โดน อ่ะวันไรละ
แน่อย่าโดนเยสตูใช่ไหมล่ะ
อ้าว แค่อะไรขนาดนี้นะ ลืมไปว่าไม่ได้เล่นตัวแท้ง
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
แวนเฮลซิง อะไร ไปก่อนเพื่อน ไกลๆก็ได้เพื่อน โอ้ย ไปถอดใจง่าย ไปถอดใจง่ายเกิน จะมงได้แล้วพี่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดพี่ก็ไม่ตีจบ สวย
แน่ จ้า ชอบเล่นเครื่องเปล่า
เอาดิ ก็จะซ่าก็จะเอาอย่างเดียวเลย พอฆ่าก็ได้ก็จะฆ่ากูใหญ่เลยทีนี้ มันเล่นยากอยู่นะ เอาไปเล่นไป เล่นยากนะต้นไม้อะ <laughs> ก็น่ารำคาญ ก็น่ารำคาญ <laughs> ทำไมชอบเอาตัวเข้าไปเทรดวะ เองไม่ได้เล่นนาน โอ้จะตาย
Oh my God!
ถ้าจะโลดแล้วนี่ต้องหัดเอาตัวง่ายๆมาไต่แรงหรือเปล่า ตัวที่เล่นง่ายหรือที่เล่นรู้สึกว่าง่าย เอาเลือด เอาเลือด เอาเลือดสิ อืม เฮ้ย skill ไม่ออก <laughs> เหยื่อลงเฉย วิ่งเข้าไปเช็คพุ่ม แต่ไม่โดนอีกต่างหาก ตายเลย ชาตินี้จะตันโดนไหมนะ
เหนื่อยจากยิง
หืมไม่รอด สวย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เออจ้า จะเอาให้ได้เลย <laughs> โอเค อืม อ๋อ เอาจะเก็บสเตตได้ใช่ไหม เอา ต่างคนต่างปาไม่โดน เอ้ย แย่ละ อืม ช่วยตัวนั้น แย่ละ พลิกมาสวย เอา เอาเลย สุดไหม สวย เอาโดนอีก เอาโลกใช่ไหม โอ้ สวย เอา เอา เออ เออ เอา สวย อืม
อารมณ์เจาะในเวลาที่เราได้มาพบกัน
จบเลย จบเลยเด้อ <laughs> ตีไม่ได้กลาง ตีไม่ได้กลาง สวย สวยจัดสัมผัสได้ เออดาววน กลับมาที่ห้องเดิม และนี่คือตัวอย่างการเล่นเพื่อสุขภาพ เล่นยังไงให้ดาวเท่าเดิม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ไม่รู้ชาติไหนจะได้ขึ้นคอนเนี่ย
Ay, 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 ay.